เรามากินเมี่ยงคำกัน
เมี่ยงคำค่ะ มีเป็นมีเป็นคำมีเป็นไม้ค่ะ
อ๋อเป็นไม้เท่าไหร่พี่
ไม้เท่าไหร่คะ
ไม้ละสิบบาทค่ะ
เป็นไม้ไม้ละสิบบาท
เอาสามไม้
ไม้นะ
นี่ทำดูสะอาดมาก
เดี๋ยวผมก็ โอ้
สดสะอาดสนใจนี่โทรมาเบอร์นี้ได้นะคะ
แต่อร่อยอยู่นะพี่นะ
เออ
อร่อยชี
คุณต้องเป็นคน
เคย
บอก
ค่ะคุณต้องเป็นคนแบบอธิบายว่าถูกใจหรือไม่
เดี๋ยวชิมเลย ชิมแล้วบอกเลยนะ วิธีการทำ นี้ห่อเป็นไม้
ค่ะ
นี่เสียบปุ๊บ
อันนี้ให้ชิมค่ะ
ให้ชิม
ครับผม
ชิมค่ะ
มัน ชิมค่ะ
<laughs>
ชิม
ชิมค่ะชิม
น้องเจมส์งับ
ค่ะ ชิมได้
เป็นยังไง
อืม
อร่อย
เอาสามไม้ครับป้า
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สามสิบบาท
ครับผม
ค่ะ
จ้า
ค่ะ
โอเค